สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ เม็ดแตงนะครับ หลวงพ่อทวดอาจารย์นอง วัดทรายขาวปี 2542 นะครับผม ซึ่งเป็นเม็ดแตงรุ่นเดียว ของท่านอาจารย์นองนะครับที่สร้างและก็ปลุกเสกนะครับผม แล้วก็มีความชัดเจนมากนะครับว่าสร้างและปลุกเสก อย่างแน่นอนนะครับผม มีลงในหนังสือ เล่มม่วงของท่านอาจารย์นองนะครับ ชุดนี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่า เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเขาจะมีเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลด้วยนะครับแล้วก็มีเนื้อเงิน ลงยานะครับ เล่นกันเป็นหมื่นนะครับแบบนั้นอ่ะเป็นหมื่นนะครับตัวจริงๆเล่นเป็นหมื่นนะครับแต่ว่า พวกที่เป็นเนื้อชุบนิกเกิลกับทองแดงผิวไฟนะครับก็จะ อยู่หลักพันนะครับผม นี่นะครับชุดนี้ก็6องค์นะครับ แล้วก็เป็นพระที่ คัดเช่าสวยๆมาทางนั้นนะครับ มีพี่หลายคนถามผมนะครับ ถามเช่ารุ่นนี้ผมนะครับ หลายคนแล้วนะครับแต่ว่าผม ไม่ได้ของมาสักทีนะครับ นี่เพิ่งได้นะครับจะเป็นปีแล้วนะครับผมตั้งแต่ทำช่องนะครับ ชุดนี้ก็ได้มา6องค์เลยนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ หน้าแฝนมากนะครับ อย่างของอาจารย์ทิมนะครับ อาจารย์ทิมวัดช้างให้เขาจะสร้างเม็ดแตงนะครับ ด้วยกันนะครับทั้งหมดเนี่ย2รุ่นคือปี06แล้วก็08ส่วนปี22เนี่ยจะเป็นยุคที่ อาจารย์นองไปร่วมปลุกเสกนะครับในปี2522ของทางวัดช้างให้ แต่ที่พระที่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงเนี่ยแล้วก็เป็น รูปด้านหลังของท่านอาจารย์นองแบบนี้เนี่ยมีรุ่นเดียวเลยนะครับ คือในปี2542นั่นเองนะครับผม เม็ด เรียกว่าเม็ดแตงรุ่นแรกอาจารย์นองเลยนะครับ เม็ดแตงรุ่นแรกอาจารย์นองปี2542ชุดนี้ที่ได้มาเนี่ย เป็นบล็อกวอจุดหูขีดนะครับ ถ้าเป็นวัดช้างให้ปี30เนี่ยเขาจะเรียกว่าวอขีดหูจุดนะครับ วอขีดหูจุดนะครับไอ้วัดช่างให้ปี30เหรียญเสมานะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดแตงเนี่ยวอจุดหูขีดนะครับอันนี้ผมไม่ได้แบ่งเองนะครับผมไม่ได้แบ่งเองนะครับอันนี้เล่น ตามพวกพี่ๆที่เขาแบ่งมานะครับเขาแบ่งกันเป็น10ปีแล้วนะครับผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับ ที่แรกเนี่ยเขาแบ่งกันแค่5บล็อกนะครับแบ่งไปแบ่งมาเนี่ยถึง7บล็อกนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ก็ ไม่จะขายไม่ได้แยกบล็อกแยกอะไรนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะให้รู้บล็อกของที่ผมได้มานะครับซึ่งชุดนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นวอจุดหูขีด เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละองค์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูโดยรวมไปก่อนนะครับว่า สภาพผิวพระสวยวิงวังขนาดไหนนะครับ6องค์นะครับผม ผิวสวยทุกองค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละองค์นะครับว่าไอ้วอจุดหูขีดเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับผม เม็ดแตงเล็กนะครับ ให้ผู้หญิงแขวนหรือว่าเราชอบเล็กๆเนี่ยก็ได้นะครับ เลี่ยมก็ไม่เปลืองทองด้วยนะครับ ชุดนี้ผิวจี๊ดนะครับ ทองแดงผิวไฟ ที่ว่าหูขีดเนี่ยหูขีดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามซูมนะครับดูซิ จะได้สุดแค่ไหนนะครับ อันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นนะครับว่า ตรงหูเนี่ยมีขีด แล้วก็ตรงวอแหวนตรงกลางนี้จะมีจุดนะครับ โหไม่ธรรมดานะครับ พอจะโฟกัสได้นี่ ภาพ ไม่ง่ายเลยนะครับ เอาใหม่อีกรอบนะครับผม หูขีด นะครับ ตรงนี้จะมีจุดนะครับ ตรงปลายปากกาผม จะมีจุดอยู่ตรง ระหว่างดอเด็กกับวอแหวนนะครับ นี่นะครับจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ วอจุดหูขีด นี่นะครับผม ผานี่ก็สวยจัดเลยนะครับ ดูตัวตัดนะครับ ด้านหน้า แบ่งเขาจะมีบล็อก2จีวร2ริ้วบล็อกคอ L โหแบ่ง บล็อกกันกระจายเลยนะครับแต่ว่าคือผม ไม่ได้ซีเรียสเรื่องบล็อกนะครับแต่ว่าผมจะให้รู้เฉยๆนะครับว่าของผมเนี่ยเป็นบล็อกอะไรนะครับแบบที่ผมบอกไปทีแรกนะครับ ตรงนี้ด้านหน้านี่ปั๊มรอยสันจมูกจะแตกหน่อยๆด้วยนะครับผม มาที่ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปอาจารย์นองเลยนะครับถ้าเม็ดแตง0608เนี่ย จะเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับ ให้ดู นี่นะครับเส้นสายการปั๊มนะครับ จะมีเส้นขนแมวอะไรต่างๆนะครับ จะมีบล็อกสายฝนด้วยนะครับนี่ก็จะมีร่องรอยเนี่ยเป็นริ้วๆนะครับ ปิ้นซ้ายปิ้นฝานะครับขอบข้างคอเหรียญ มีรอยพับรอยปิ้นนะครับ ห่วงปิ้น ถ้าบล็อกสายฝนเนี่ย เส้นสายนะครับเขาจะแบบพึบพับมากนะครับผม หลวงพ่อนอง แม้ว่าจะมีขนาดเล็กนะครับแต่ทำหน้าตาเนี่ยใช่เลยนะครับ ถ้าใครเปิดหนังสือดูรูปหน้าอาจารย์นองเนี่ย ใช่เลยนะครับเหมือนมากนะครับผม เม็ดแตงอาจารย์นองรุ่นแรก วัดทรายขาวปี2542นะครับ องค์ที่1นะครับจมูกแตกหน่อยๆด้วยนะครับองค์นี้ ดูองค์ที่2กันนะครับองค์ที่2สภาพดีหมดนะครับชุดนี้ หูขีด วอจุดเหมือนกันนะครับ รูปนะครับอาจารย์นองนี่เส้นสายนี่พึบพับเห็นไหมครับบล็อกนี้ ปั๊มนี่ก็ต้องมีปิ้นๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้นี่ผมสังเกตนะครับดูแล้วเป็นทุกองค์นะครับผม ที่เป็นรอยซ้อน ปั๊มตรงนี้นะครับ องค์ที่3ก็จะเป็นหูขีด จุดตรงหัวแหวนนี่เหมือนกันนะครับผม หน้าตานะครับสวย ที่ได้มา6องค์อย่างนี้ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะครับหายากนะครับผม หลวงพ่อนองนะครับ ผิวไฟทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟ รอยปิ้นนะครับหูห่วง ปิ้นจากการปั๊ม ตัวตัดนะครับจะต้องมีทรายหน่อยๆแบบนี้นะครับผม องค์ที่4นะครับองค์ที่4บล็อกเดียวกันนะครับ หูขีดวอจุด หูขีดนะครับวอจุด เนี่ยสังเกตนะครับจะมีเม็ดตรงนี้ทุกองค์นะครับผม จุดตรงนี้นะครับ ตั้งเป็นสันนะครับคม ตัวตัดเป็นทรายๆหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวจริงนี้ส่องมีเส้นเพิ่มพับนะครับวิ่งดูนะครับแต่ว่านี่เป็นเม็ดแตงขนาดเล็กไงครับ ที่หูเหรียญ มีรอยปิ้นนะครับ ก็มีรอยพับนะครับที่จะเป็นซ้อนกันเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ วอจุดนะครับเนี่ยตั้งชื่อซะเหมือน วอจุดปี05เลยนะครับผม หูขีดเหมือนกันนะครับ หูขีด วอจุดนะครับผิวแดงแป๊ดทุกองค์นะครับ ตั้งสันคมกริบนะครับมีร่องรอยเนี่ยการซ้อนนะครับ ซ้อนกันของการกระแทกการปั๊ม เส้นสายขนแมวเนี่ยเห็นไหมครับตรงคำว่าหลวงเนี่ยเพิ่มภาพนะครับผม ปิ้นที่คอ รอยพับปิ้นนะครับหูเหรียญปั๊มกระแทกนะครับปิ้นออกมาอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็มีรอยพับซ้อนตรงนี้นะครับ องค์ที่6นะครับ หูขีดแล้วก็มีเนื้อตรงนี้นะครับเป็นจุดตรงนี้ทุกองค์เห็นไหมครับ วอจุด จุดตรงนี้นะครับแล้วก็หูขีด ตัวตัดฝั่งนี้ก็จะเป็นทรายๆนิดนึงนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นทรายๆนิดนึงนะครับผม ด้านข้างก็จะมีจุดดำอะไรเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็น ออกไซด์ฟาร์มเก่านะครับผม หลวงพ่อนองนะครับด้านหลัง คอเหรียญนะครับพับปิ้นปิ้น หลวงพ่อนองนะครับ ทั้งหมดนะครับ6เหรียญนะครับผม ญาติเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับ หายากนะครับ บล็อกหูขีดวอจุด วอจุดหูขีดนะครับแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับผม แบ่งไปแบ่งมานะครับทีแรกก็2บล็อกนะครับ หลังๆมานี่ชักจะเยอะขึ้นนะครับผม ก็อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเป็น เม็ดแตงอาจารย์นองรุ่นแรกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ให้รู้บล็อกไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับ6เหรียญนี่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม ฝ่าจะหานะครับได้นะครับต้องนานนะครับฝ่าจะเจอคนเก็บนะครับก็6เหรียญนี้นะครับผมเปิดนะครับไว้ ที่นะครับองค์ละ 2,500 บาทนะครับสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับ เอาไปให้ลูกให้แฟนนะครับหรือว่าแฟนเองชอบเล็กๆนะครับเลี่ยมทองเลี่ยมพลาสติกนะครับน่าใช้มากนะครับผม นี่นะครับ เม็ดแตงรุ่นแรกอาจารย์นอง วัดทรายขาวปี 2542 มีในทำเนียบวัดนะครับ อย่างแน่นอนนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือน ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ